ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วย วันนี้มารอบค่ำกันด้วยนะครับนะเปิดตัวมาสวยงามวันนี้กำไรไป2เกมติดนะครับนะ พอได้วันนี้นะ ก็เลยกดเข้าเกมปลาหมอคางดำมามี FC บอกว่าไม่เล่นเลยเหรอช่วงนี้บอกเลยนะไม่ค่อยกล้าเล่นเลยช่วงนี้นะโดนไป 2-3 รอบติด2รอบมั้งใช่ไหม มันกักตัวคูณเกิน มัน ยังไงดี มันพอเราได้ตัวพ่อหนุ่มนี้มาตัวคูณมันไม่ลง ก็เลยช่วงหลังๆพี่คิงว่ามันไม่ค่อยดีแต่ก็หลังอัปเดตมารอบนี้เราก็ยังไม่ได้เล่นนะก็เอาสักหน่อยก็ได้นะ นานๆมาทีก็เผื่อจะฟลุกวันนี้ก็เผื่อวันนี้ดวงขึ้นอยู่ก็อาจจะได้ก็ได้นะอ่ะโอเค เริ่มเลยไม่ต้องพูดเยอะเอามา500พอนะวันนี้มีกำไรแล้วไม่ค่อยอยากจะเล่นเยอะแล้วที่จริงว่าจะพักกันเลยวันนี้นะแต่ก็ว่างๆอยู่ก็มาจัดรอบค่ำสักรอบนึงนะ เดี๋ยวมันจะ คันไม้คันมือเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม อุ้ย ปัตตะโถ ช่วงหลังพี่คิงว่ามันไม่ค่อยลงตัวคูณให้เราเลย หมายถึงตอนที่ด้านในอะนะ ด้านนอกนี่ไม่นับนะ ไปแล้ว50มา ด้านในมันเกลือพี่ยังว่า พอจังหวะ เนี่ยพอหนุ่มลงปุ๊บคูณก็หายจังหวะมีคูณพ่อหนุ่มก็ไม่มา มันเลยเป็นเรื่องอุ๊ย อุ๊ย มันเลยไอ้เหี้ยมันเลยมาแล้วเอา บึ๊บเอาอย่า อะโตยมาแล้วดอกแรกเอ้ยด่าจนนา เอ้ย เอ้ย วันนี้มันแปลกๆแล้วนะ วันนี้มันแปลกๆแล้วนะ มาดูกันนะครับวันนี้กูจะทำแฮตทริกได้ไหมปึ๊บ บึ้มบึ้มเพื่อ วันนี้แปลกแล้วมาแปลกแล้ว โอ้ เรียบร้อย90ผาง โอ้คูณ32ดอกเลยเว้ยเฮ้ย ลงเลยลงเลย ลงเลย เพื่อ เนี่ยปกติกูจะได้แบบเนี้ย ปกติกูก็ได้อย่างเงี้ย พอหนุ่มปุ๊บคูณ1เงี้ย นี่คือ step ปกตินะ อย่าไปไว้ใจมาก ยังไม่กำไรตัดตอนที่ยังไม่กำไรด่าไว้ก่อน ไอชิบหายดอกนี้โอ้โห รอกูด่าใช่ไหมรอกูด่าอยู่ใช่ไหมไอสัตว์มาเหมือนจะดียัดพร้อมเอาแล้วเห็นไหมเห็นไหมไอสัตว์หลอนดอกโอ้ นึกว่าจะกำไรไอสัตว์ยังขาดทุน10 บาทดูโอ้แต่กรอบเหลืองมาลง 3-4 รอบติดแล้วนะ20 30 20 30นี่ ไอสัตว์นี่จะได้แป๊บเดียว นึกว่าจะลั่น โอ้ วันนี้นึกว่าจะปรี๊ดซะแล้วนะ นี่เท่านี้ได้3 เกมลิฟต์เอากูไม่ลงแล้วนะบอกก่อน มาปะครับ ใส่สักตัวไหม ไม่ผมกูสายลุ้นถูก นี้กดข้ามก็ดี มา บึ๊บบึ๊บน่ะของจริงไอสัตว์นี่ของจริง อายานี่ของจริงปลาหมอคางดำของจริงต้องไม่มีคูณไอสัตว์ เอาออกจากมึงเอาออกไปอีกรอบนึงก็ได้ไป ไอสัตว์กูเบื่อ เอาออกแล้วไม่ต้องกลับมาแล้วนะ รอบนี้ไปยาวเลยนะถ้าออกไปแล้วนะ ลงไหมมึงว่าลงไหมไม่ลงเห็นไหมกูบอกมึงแล้ว เรียบร้อยกูเรียบร้อย โอ้ไม่ขึ้น step 2เลยวันนี้อ่ะขึ้นแล้วรอบนึงเห็นไหมนี่ของแท้แน่นอนคูณ3ไอ้2ดอกเมื่อกี้แม่งฟลุก นี่ของแท้ต้องแบบนี้ เกมนี้นี่อย่างนี้เลย ช่วงหลังไม่จริงว่าไปปั่นดีกว่าเอาจริงเกมตกปลาเนี่ยนะช่วงหลังว่ารู้เท่าที่ลองดูนะ รู้สึกไม่ค่อย work เลยหลายๆเกมแล้วช่วงนี้ ลองสลับไปปั่นดูบ้างก็ได้เผื่อฟลุก เนี่ยแต่ step แม่งคืออย่างนี้เลยของแท้ปลาหมอคางดำแม่งต้องลงคูณ1คูณ2ไอ้คูณ30เมื่อกี้แม่งน่าจะฟลุก สักที ไหนได้แค่นี้ ปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ50เหลืออีก2ดอกยังไงได้ไม่ได้ แล็บ อายา2หมุนกับอีก1ตัว ปึ๊บ ไปต่อไปต่อไปต่อนายสัตว์ไปต่อ โอเครอดแล้ว โอเค โอ้ได้ถึง3 step แล้ว แต่รอบที่แล้วเนี่ยกูจำได้เลยตอนที่ได้30 บาทแล้วมันว่าวทิ้งหมดนายสัตว์โอ้แล้วยำตำบอลมาก นี่ นี่ นี่ไอ้เหี้ย4ตัวได้คูณ1ไปแล้ว3ไงล่ะ โอ้โห หัวจะปวด อุ้ย ไอยาอุ้ยไอยาเก๋าแดงแรงฤทธิ์บับดอกนี้เอาลูกพ่อไปลูกยาวยาวไปเลยเฮียยาวได้แล้วโอเคดอกนี้สวยฟูฟับฟูฟับโป๊ะ300บ๊บเปียะโอ้ไม่ถึงเกือบขาด3 บาท โอ้กำไรแล้วเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยด่าจนแตกเลยสัตว์มา500พอมาอีกสักดอกชื่นๆอีกสักดอกชื่นๆ กำไรสัก500เอ้ยไม่ได้หรอหางดำขาดตัวนึงหรอ อุ้ย คูณหนึ่งอีกแล้วนะครับไอสัตว์ แม่งสวยอยู่ดอกเดียวสรุป โอ้ขาดตัวนึงอ่ะแต่อุตส่าห์15แล้วเนี่ย ได้มา250อุตส่าห์เปิดไป3 step มา เราลองปั่นๆบ้าง อย่าไปซีเรียสวันนี้นะ ถือว่าเอากำไรมาเล่นแล้ว เพราะวันนี้กำไรไป 2,000 กว่าแล้วถือว่า happy อยู่ อี แต่กำไรสักเกมก็ดี มันจะมีวันหนึ่งอะที่กูเสียไป 3,000 นะโดนทุกเกมในสัตว์วันนั้น3 เกมโดน3 เกมเลย รอบละพัน เอ้ยไม่ใช่รอบละพัน รอบละ500 2 รอบแล้วมันมีรอบหนึ่งที่เราเล่นวันที่เราเล่นสาวถ้ำ 2,000 มึงจำได้ไหมวันนั้นแหละไอ้สัตว์ 3,000 เต็มแหนบไม่ได้สักเกมหนึ่ง scatter ไม่เห็นหน้าเลยนะไปไหนหมด ดูนี่ถ้าลายนี่อยู่ด้านในเมื่อกี้นะอ่ะ ซื้อก็ได้มา ข้ามเลยไม่รอแล้ว ไม่เคยจะแถมไอ้สัตว์ เปิดตัวว่าวเลย เอา ไม่ได้เลย โอ้กินเอ้ยโอ้ยโอ้อย่างดีอย่างดีอย่างดีเอาสักตัวก่อนมาแม่ดอกนี้น่าจะได้แล้วจริง ไอ้คางดำนี่ว่าวหลายทีแล้วเนี่ย ขาวแดงปั๊บ อุ้ยโอ้โหลายอย่างสวยสัตว์เต็มกระดานจ่ายคูณหนึ่งมึงดู4 ตัว แล้วก็ แล้วโอ้โหนี่5 หมุนเล็ก2 หนอ รอดไม่รอด ไปแล้ว เอา โอเค โอ้ เนี่ย ของแท้แน่นอน มาจากทะเลอันดามันมันต้องแบบนี้ไอ้เหี้ยมันต้องไม่มีตัวคูณนี่ <sighs> ท้อเลยสัตว์ อุ้ยโอ้โหเห็นไหม เห็นไหม ห้องเทห้องเท ไอ้สองดอกแรกเมื่อกี้แม่งฟุก ชัวร์ ไอ้สัตว์เปิดมา30กว่าเมื่อกี้คือ Amazing แล้วกูบอกมึงเกมเนี้ย เรียบร้อย เต็ม300จ่ายมา60ปึ๊บ ถีบแม่งตกเรือไปเลยสัตว์ มา ปั่นดีกว่าซื้อไม่รุ่งวันนี้เท่าที่ดูสถิติวันนี้3ไม้ซื้อไม่รุ่งสักไม้หนึ่งกำไรเมื่อกี้ เกือบ200ก็ไม่ถือว่าเยอะไอ้เหี้ยมันไม่เรียกว่ากำไรก็ได้200เนี่ย เรามาลองเบ็ดสูงๆเผื่อฟุกแตกนอกดีกว่าไหมครับ เผื่อเมื่อกี้มีพ่อหนุ่มลงมา3ตัวแล้วคูณสัก50สัก2ตัวอย่างเงี้ยกูพูดเล่น แต่ถ้ามาก็ดี นี่ดอกเนี้ยต้องลงต้องลงปุ๊บ พ่อหนุ่ม เห็นไหมเนี่ย ไอ้สัตว์ เนี่ยดอกอย่างเงี้ยต้องมาเนี่ยเห็นไหม2หน่อเนี่ย ไปแล้ว101เอาอุ้ย คูณ10สักทีดิเหี้ยคูณ10ไอ้เหี้ย1หมดเลยโอ้โห5ตัว1หมด เนี่ย Scatter น้อยมากนะครับวันนี้เราแทบจะไม่ได้ลุ้นเข้า free spin เลยกูยังไม่ค่อยเห็นหน้า scatter ไอ้เหี้ยลงแล้วลงมาคูณ20ไอ้ยาไม่ถึงคูณ8โบะโอ้โห อ่ะโอเคคืนมาแล้วที่เสียไปเมื่อกี้ ยังไปกันต่อได้ไหมครับ เนี่ย ไอ้เหลืองๆเมื่อกี้ตอนแรกๆไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้ตอนเปิดเกมมานี่แม่งคูณ20คูณ30ตกกระจุยเลยนะเอาจริง นี่กูไม่เห็นเลยเนี่ย เต็มที่คือคูณ8 3หน่อเนี่ยเมื่อกี้หน่อเมื่อกี้ควรจะลง อุ้ย scatter ที่เราลอยคอบับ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 ไอ้เหี้ยไม่ลงโอ้โห เอาอีกสักดอกนึงมา ลงไหม ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ สองที ไม่ได้ช่วยอะไรเลย นี่พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มโอ้โห พ่อหนุ่มหาย น่าจะโดนหมดแล้วแหละวันนี้ ไม่โดนหมดก็เป็นที่เกมนี่แหละแต่เกมนี้กูบอกเลยว่าเล่นไม่ค่อยได้ตังค์ มันไม่ค่อยได้ตังค์ก็เลยไม่ค่อยเข้ามาเล่นเท่าไหร่นะ พี่คิดว่าไปเล่นของแมกเนติกน่าจะได้ลุ้นตังค์มากกว่านี้ เกมนี้ค่าย PG แม่งเกลือสัสๆเลย นี่ ลงมาดิสัตว์ลงมาโอเคลงมาแล้วยังดีโอ้ยังได้อุ้ยยังได้ต่อโอ้โหยังดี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 อะ140ยังดีแม่กูเหลือ30 บาทแล้วเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าฟุกเข้าฟรีสักทีก็จะดีมาก เอ้ย อย่าค้างนานตกใจ เดี๋ยวก็จะมีคนบอกว่าคลิปนี้ทำไมกูดีดจังวันไหนที่ได้ตังค์เยอะๆเนี่ยกูดีดตลอดแหละ นะ เอาแล้ว กลางวันไม่ค่อยค้างนะเป็นอะไรไม่รู้พอเรามาเล่นกลางคืนพี่เขียนรู้สึกว่ามันมีหน่วงหน่วงบ้างบางวัน ไม่รู้เป็นที่เน็ตกูหรือเป็นที่อะไร นี่ ไม่น่ารอด รอดยากนะครับ เนี่ยหน่วงเฉยเลย หนึ่งหมด หนึ่งทุกตัว15 ดอกนี้ พ่อหนุ่มต้องลงแล้วหัวมุมซ้ายขวาโอ้โหไม่ลงเลย จบสิ้น40สุดท้าย โอ้โหไอสัตว์นึกว่ามา เรียบร้อย ไม่มีพลิก มึงดูดอกนี้ เรียงหน้าเรียงตา3ตัวโอ้โห อ่ะโอเคไหมครับ2 บาทไม่น่าจะพลิกและขี้เกียจกดแล้วเยอะพอแล้วนะ บอกแล้วเกมนี้ช่วงหลังพี่ยิงว่ามันไม่ค่อยจ่าย มันมีแต่พ่อหนุ่มนี่แหละแต่มันไม่มีตัวคูณไอตอน2ดอกแรกแม่งเมื่อกี้ฟุกไอสัตว์คูณ30กว่า2ดอกเมื่อกี้ ก็ขาดทุนนะเมื่อกี้เหมือนจะดีเหี้ยเขาขาดทุนอยู่10 บาท ไม่ค่อยโอเลยเกมนี้พี่คิดว่าช่วงหลังๆมาไม่ค่อย work ไปเล่นเกมหมาเกมอะไรอย่างเงี้ยยังดีกว่าเกมหมาเนี่ย บ้าๆบอๆยังพอได้ลุ้นบ้าง ช่วงนี้ PG เกมที่เล่นได้ในความคิดพี่คิงก็มีสาวก๊อฟการเดชาฟอร์จูนนี่เริ่มได้แล้วนะเอาจริงเกม พี่ เกมจะเรียกอะไรดีวะ เกมท่านพี่กับน้องหญิง นะแล้วก็จีเลนพี่คิงไปมารอบหนึ่งก็ได้ตังค์แล้วรู้สึกว่าตัวคูณก็จะดีพอสมควรแต่ก็ไม่ได้คำนวณดีมากก็อยู่ในเกมมีกำไรเนาะส่วนเกมอื่นก็ พูดยากว่ะไอ้ยากุซ่านี่แม่งก็สยองสยองบางวันก็จ่ายบางวันก็ไม่จ่ายแต่อยู่ในเกมไม่จ่ายนะกูบอกมึงว่ากระจุยเลยนะอ่ะโอเคไหมครับพอแล้ว ว่าใหม่พรุ่งนี้นะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามชมบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ